เช้านี้เราก็มาหาปลาเหมือนเดิมนะครับ จะมีปลาไหมเนาะ ไหมเนาะ มาแล้วครับ เช้าเช้า ให้มันเงียบฉี่แท้ วิถีชาวริมแม่น้ำโขงกำลังหาปลา มาดูครับว่าจะได้ปลาไหม ตื่นเช้ามา มาหาปลา มีอยู่ เห็นปลาดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ ตอนเช้าจะได้ปลาค่อนข้างตัวใหญ่อยู่นะ เออ ปลาตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ คุณน่ะ คุณน่ะ ไปละ ไปแล้ว
แต่มันติดไม่เยอะเนาะตอนเช้า
บ่ได้หลาย แต่ว่าตัวใหญ่เนาะ
มาแล้วครับเช้านี้ ตื่นเช้ามันดีอย่างนี้นี่เอง
อุ้ย ออกซ้ำ
เอ้า ออกแล้วว่ะ
ออกไปแล้วตัวนึง เอาลากขึ้นไปอีก เอามีว่าปลานิล